องและหังโอชาโอหังโอยพี่มาพบแม่คุณที่แมรี่คิงลังสิตแม่ช่างงามสนิทแม่สวยเข้าใส่ เข้าใส่ เข้าใส่แม่ช่างสวยก็จริงน้อแม่ช่างหล่อก็จริงน้อพี่มองมองมองแล้วนึกชอบใจ ชอบใจ ชอบใจ ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่
เฮ้ยเหี้ย
แม่คุณใส่ เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชรเวลากลางคืนพี่จะเอ็ด
เหี้ยละ
ตะโลใหญ่พี่จะซื้อไปยวนไอ้ที่ว่ายานยอนใช่แม่คุณนอนพี่จะเป็นคนไฟ จะจับแม่คุณโยนไทเป โอละเฮแฝงมาแฝงไฟ
โอเค
โยนไปแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือแม่จะนอนแหก
Can you bring some new shit?
สลาเย่ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยนเย่ two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ย I got a strap and she a net เธออยากจะได้กูมัน serious เอ้ย She said the dick fast and furious I fuck her then I disappear ผู้คนยังมาบอกว่ากูเฮียแล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดเอ้ยตังกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือน chandelier แฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆนั่นมันเงินแม่มึง แล้ววันในวันสวยมึงจริง กูมองเห็นฮีบนหน้ามึง มึงอยากได้ connect แต่ไม่มีเคเบิลโว้ให้มึงอยากพังอยากฟังเมโดโว้เพราะมึงไม่ได้ทำ when I say so กูจะทิ้งไว้กลางทางมัน potato โอ้กูโดดขึ้นบนรถ 4D แม่งอย่างลึก ถ่ายรูปแฟนมึงเก็บไว้เป็นที่ระทึก ตอนที่โดมเห็นแต่โชคกูบอกฮึบฟรีสไตล์หน้าไม่กูอะเมากูไม่นึก กูนั่งมากับ G ส่วนตัวกูชื่อว่า J U N O G เคย you speaking on my name They don't really know me I'm insane พวกมึงไม่เคยลองเพอร์เซ็นต์แล้วก็แซน And bitch I'm the baddest แต่ก่อนกูมี brick เคยซ่อนไว้อยู่ใน mattress yeah และมึงบอกมึง savage และพอถึงเวลามึงไม่กล้า drop หลัก address พวกมึงคงไม่อยากได้ smoke บอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจกูมันโค And I know กูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม ตอนอยู่ภูเก็ตกูนั่งจี๊ป yeah กูกลับมาที่กรุงเทพกูอยู่ในเบนซ์บีบบีบ yeah อยู่ในทางด่วน I be speeding กูขับโคตรแล้วกูลืมตัวว่ากูกีกินฮะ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 เขาบอกกูคือตัวปัญหา เขาบอกว่ากูเป็นคนไม่ปกติเป็นคนไม่ดี กูจะบอกให้อีกที fuck your มารดา and fuck your บิดา เขาบอกว่ากูไม่มีปัญญาจะหากิน เพราะว่าความคิดกูธรรมดาอ่ะแล้วกูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม้เย็ดแม่กูจะทำให้เห็นกับตา yeah ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกู high มากกว่าเอเลี่ยน yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ I got a strap and she a net เธออยากจะได้กูมัน serious เอ้ She said the dick fast and furious I fuck her then I disappear ผู้คนจะมาบอกว่ากูเหี้ยแล้วกูเหี้ยแล้วทำไมมึงต้องเครียดเอ้ยตังกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือน chandelier แฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆหน้ามันเงินแม่มึง แล้ววันหนึ่งวันซวยมึงจริง กูมองเห็นฮีอยู่บนหน้ามึง